เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กเสนอเมนูซาซิมิครับผม ปลาหมึกครับสดๆจากเรือ ปลานกแก้วครับแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ น้ำจิ้มวาซาบิครับผม ซาซิมิเดี๋ยวทำปลาหมึกก่อนเลยครับผมทำปลาหมึกทำปลาครับผม สวัสดีครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับเสนอเมนูวันนี้ ซาซิมิครับพี่น้องซาซิมิปลาหมึกแล้วก็ปลาครับผม ผักนานาชนิดครับผม ผักนานาชาติคะน้าฮ่องกง สะระแหน่ปลูกเอง ที่นี่แหละครับผม แขกหอมแขกหอมแขกอินเดีย มะพร้าวจากไทยมากินเขาด้วยกันนะผม กับแกล้มกับแกล้มนะเอาเลย น้ำจิ้ม ซีฟู้ดกับน้ำจิ้มวาซาบินะครับผมน้ำจิ้มวาซาบิ วาซาบิของญี่ปุ่นครับอาหารนานาชาติเอ้า หวานหวาน โอ้ จาก Korea จากเกาหลีครับผม กับแกล้มเด้อพี่น้อง มาเด้อ เนื้อหวานเนื้อหวาน ซุปร้อนๆครับซุปอยู่นี่ครับผมควันหอมๆ เนื้อหวานเนื้อหวาน ก็วาซาบิบ้าง กระเทียมโทนจากศรีสะเกษ ปลาหมึกสด เนื้อหวานฉ่ำ มาเด้อพี่น้อง เนื้อใสๆเนื้อใสๆ โอ้ วาซาบิสด ขึ้นเลย สุดยอดครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กแซ่บ ขนาดกล้อง มักกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม สุดยอด น้ำซุปร้อนๆโอ้โหร้อนๆ โอ้ โห ถ้วยฮ้อนถ้วยฮ้อน กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นความอยาก ปลาครับผม หนึบๆดีครับผม ปลามันหนึบๆดีพี่น้อง ซีฟู้ดซีฟู้ด ล้างอย่างดีครับล้างไร้น้ำ หนึบๆ หอมแขก จะกินดิบก็ให้ ดูจากแหล่งที่มาด้วยครับของพวกปลาพวกอะไรพวกนี้ อย่าให้เขาแช่ฟอร์มาลินแช่ยังมากถ้าต้อง สดๆ <coughs> แล้วก็เรามาล้างอย่างหลายๆน้ำล้างดีๆ ของกินสด นึบ น้ำซุปน้ำซุปร้อนร้อนร้อน โอ้ ถือถ้วยถือถ้วยมันร้อนนะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม สุดๆ เอา วาซาบิ เนื้อก็จะสู่ปากคล้ายๆมันจะเด้งนึบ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  เนื้อปลาครับผม เนื้อนุ่มอร่อยมากเลย เมนูกับแกล้มเด้อพี่น้องขอโทษหลายๆ เมนูกับแกล้มกินไปเรื่อยๆ น้ำซุปน้ำซุป มีแห้งมีแห้ง ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง ใครสิบ่กินดิบ อาหารจะดีกินดิบได้อาหารเนื้อนี่กินดิบได้ครับผมแต่ดูแลสุขภาพให้ดี ล้างให้สะอาด ทุกอย่าง ใช่แล้วเนี่ย ปลูกเองครับผม น้ำมะพร้าวไทยมันจะหอม จะหอมแซ่บหอมหวาน แช่ตู้เย็นแช่เย็นหน่อยนะโอ้สุดยอดเลย แซ่บครับมาพี่น้องขาวๆ นึบนึบนึบพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ เขามาเบิ่งเนี่ย บอกไทยแน่บอกอีสานแน่ครับเข้ามารับชม จากทั้งไทยและต่างประเทศ นึบนึบนึบ โอ้พี่น้องทางเกาหลีนี่คืออยู่ มันดีกรีไม่ดีกรีบ่แฮงหลาย คือของไทย ของไทย โอ้ บ่ไหวครับ มันกินได้แต่มันหนัก อันตราย กินด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม มันออกกำลังกายด้วยพี่น้อง ออกกำลังกายดี กินอาหาร กินอาหารร้อนๆ กินหยังก็ได้ฮ้อนๆ นี่ฮ้อนๆ ฮ้อนนอนใส่ ฮ้อนลำไส้ เด้อพี่น้อง แซ่บคือกัน แซ่บเพราะว่า เพราะเราเคยกินกับน้ำจิ้มของซีฟู้ด น้ำจิ้มบ้านเฮานะ มีรสหอมพริกหอมหยัง ล้างสองสามน้ำแล้วก็ล้างน้ำโซดา น้ำมะนาวอีกทีนึง คั้น คั้น คั้นน้ำมะนาวครับผม หอม หอมมะนาว หอมพริก นะ โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย <coughs> เนื้อใสๆ เลยครับผม เนื้อปลาเนื้อปลา ละเอียด เคี้ยวง่าย นุ่มครับผม เราคนไทยก็สิ เคยชินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มพริกดิบนี่ มันจะหอม ความเคยชินแซ่บ ความชอบ แล้วแต่บุคคล ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม วาซาบิ ปลาหมึกกับปลามันเท่ากับจำจูจำจุ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผมจากไทยและต่างประเทศครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าบอกกันใหม่เลยพี่น้องเดี๋ยวผมคอยกินไปแล้วครับผมเหงื่อออกหลายครับผม คลิปหน้าบอกกันใหม่เลยพี่น้องสวัสดีครับผม